หอยเนี่ยจะเป็นหอยลายนะครับ ก็จะมีโหระพา แล้วก็พริกกระเทียม หอยเสวยก็คือ ผัดกับ มันกุ้งเสวยนี่เอง เลยได้เป็นหอยเสวยเฮ้ยเสวย หอยไว้เฮ้ย ให้หอย น้ำมันร้อนแล้วนะครับ พริกกระเทียม เสร็จแล้วก็จะตามด้วยนี่นะครับ มันกุ้งเสวย ใส่ลงไปแล้วก็จะ หอมน่าดูเลย หอมมันกุ้งนี่แหละ น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาล กลิ่นตอนนี้เนี่ยหอมมากเลยนะครับ หอมมาก เสร็จแล้วก็ใส่หอยลงไป น้ำปลาใส่ลงไปนิดหน่อย หอยเขาก็สุกเขาก็จะอ้าปากนะครับ จะผัดนานเสร็จแล้วก็ใส่โหระพา ผัดนานเนี่ยก็จะทำให้ หอยหด ไม่อร่อย ผัดแป๊บเดียวเนี่ยเขาสุกแล้วเขาอ้าปากเนี่ยเขาสุกแล้วเนี่ย ใช้ได้แล้วนะครับ หอยเสวยพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็จะเป็น หอยลายผัดมันกุ้งเสวยนี่เอง ใส่หอยมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะซื้อหอยลายมา80 บาท จานเบิ่มเลย หอยเสวยขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มาครับ ชื่อเมนูก็หอยเสวยนะครับ เดี๋ยวเราไม่เสวยแล้วเรากิน หวานหอม ดูดด้วยความชำนาญ อืม
เอ้าพี่จะกินข้าวไหมเนี่ย
เอ้าเรา ดูดหอยเพลินลืมกินข้าวเลย